สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยทีเดียว สอง คันนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลังตรวจเช็ค Honda จีออโน่ เอ บี เอส สีขาวนะครับ นี่ฮะ สีขาวนี่สวยนะครับ ก็จะมี สอง สีนะฮะที่ขายดีก็จะมีสีเทากับสีขาวนะครับ ตอนนี้ช่างท็อปของเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ รอใส่น้ำมันนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ จีออโน่ นี่ถังน้ำมันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ระบบไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ ก็มีระบบ Idling Stop นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ กดรีโมท เปิดสวิตช์นะฮะ กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ สีขาวนี่สวยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาว สีขาวนี่สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ จ่าย ห้าพัน นี้ก็ออกรถได้นะครับ ค่างวดนี่ส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ เงินผ่อนนี่แล้วแต่ลูกค้านะฮะ ดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับ นี่ฮะ ใส่น้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัว เอ บี เอส นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็ปลอกแฮนด์กับปลอกเร่งนี่จะเป็นสีน้ำตาลนะ เบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้นายช่างอุ่นเครื่องนะ รอส่งมอบลูกค้านะฮะ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับ แบบสตาร์ทเงียบนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะ เจียโน่นี่จะไม่มีสตาร์ทขานะครับเนี่ยอันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เงินสดนะฮะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ นี่ฮะ ระบบเรือนไมล์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะฮะ สวยงามมากนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับเนี่ยฮะ ยูบอกนี่ จุของได้เยอะนะใส่หมวกน็อกเต็มใบได้สองใบนะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับ Honda จีออโน่ นี่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ Honda จีออโน่ นะฮะลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึงห้าสิบสองกิโลนะครับแล้วก็ จีออโน่ นี่ระบายความร้อนด้วย น้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับเนี่ยสีขาวนี่สวยนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฮะสำหรับเงินสดนะครับเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับออกรถได้เลยค่างวดส่งยาวสุด สี่สิบแปด งวดนะครับบัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับ สีขาวนี่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะตัวนี้ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะฮะ ราคาใหม่นี่ ก็ถือว่าถูกนะฮะสำหรับเงินผ่อนนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับดาวมากส่งน้อยดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับบัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับ สีขาวนี่สวยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย เงินสดนะครับเงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับบัตรใบเดียวนี่ออกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ